คุณเคยยืนอยู่ในความมืดสนิทที่ไร้แสงดาวดวงใดมาส่องทางไหม เคยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ขณะที่ใจของคุณจมอยู่ในห้วงความสิ้นหวังอันลึกล้ำไหม หากคำตอบคือใช่ คุณไม่ได้เดินทางเพียงลำพัง เพราะทุกคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นใคร เคยผ่านช่วงเวลาที่มืดมิดมันแล้วทั้งนั้น บทที่ 1 ความมืดที่มาพร้อมบทเรียน ในชีวิตของเรา บางครั้งเราต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้ล่องลอยอยู่กลางมหาสมุทรอันมืดมิดไร้ที่พึ่ง มิว่าจะเป็นการสูญเสียคนที่รัก ความล้มเหลวในการงาน ปัญหาสุขภาพ หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าชีวิตของเราไร้ความหมาย ช่วงเวลาเหล่านี้มักทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ชีวิตนี้มีจุดหมายอะไร หรือฉันจะผ่านพ้นไปได้ไหม แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอที่สุด เราก็มักจะค้นพบความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตัวเอง ความมืดไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อสอนให้เรารู้จักแสงสว่าง เหมือนกับที่ดวงดาวไม่สามารถส่องแสงได้ หากไม่มีความมืดเป็นฉากหลัง ความทุกข์ยากในชีวิตก็เป็นเสมือนครูที่เข้มงวดแต่เปี่ยมด้วยความรัก สอนให้เรารู้จักคุณค่าของความสุข ความหวัง และพลังแห่งการเอาชนะ บทที่ 2 การเปลี่ยนมุมมองที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน หลายคนเข้าใจผิดว่าการเป็นคนเข้มแข็งหมายความว่าต้องไม่แสดงความเจ็บปวด ไม่ร้องไห้ หรือไม่ยอมรับว่าตัวเองกำลังล้มหลง ความจริงแล้ว ความเข้มแข็งที่แท้จริงคือ การยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึก มีจุดอ่อน และมีช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ การเปลี่ยนมุมมองจากการมองปัญหาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉัน ไปเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อฉัน นั้นอาจฟังดูเหมือนเป็นแค่การเล่นคำ แต่จริงๆ แล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งมาก เมื่อเราเริ่มมองทุกประสบการณ์เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ชีวิตจะเริ่มมีความหมายใหม่ ลองนึกถึงต้นไผ่ที่โค้งงามเมื่อถูกลมพายุกระหน่ำ แต่ไม่เคยหัก เพราะมันรู้จักการยืดหยุ่น มันไม่ต่อสู้กับพายุด้วยความแข็งกระด้าง แต่เรียนรู้ที่จะเต้นไปกับจังหวะของมัน เมื่อพายุผ่านไป มันก็ยืนตรงขึ้นมาใหม่ แข็งแกร่งกว่าเดิม บทที่ 3 ศิลปะแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมอดีตหรือทำเป็นว่าความเจ็บปวดไม่เคยเกิดขึ้น แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสันติ และค่อยๆ สร้างสรรค์ชีวิตใหม่จากเศษชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ บางครั้งการเริ่มต้นใหม่อาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง การเดินออกไปหาอากาศบริสุทธิ์ การโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนาน หรือการลองทำในสิ่งที่เราเคยฝันไว้ แต่ไม่เคยกล้าทำ ขั้นตอนเล็กๆ เหล่านี้เหมือนกับการจุดเทียนเล่มแรกในห้องมืด แสงไฟเล็กๆ นั้นอาจดูไม่มีนัยยะสำคัญ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการไล่ความมืดออกไป เมื่อเราจุดเทียนเล่มที่2 3 4 ห้องก็จะค่อยๆ สว่างขึ้น และในที่สุดเราก็จะเห็นทางออก บทที่ 4 พลังแห่งการเชื่อมต่อ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราต้องการการเชื่อมต่อกับผู้อื่น เมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การแยกตัวออกจากสังคมอาจดูเป็นสิ่งที่ธรรมชาติ แต่จริงๆ แล้วมันจะทำให้เราจมลึกลงไปในความทุกข์มากขึ้น การเล่าเรื่องราวของเราให้คนอื่นฟัง ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่กลับทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เพราะเมื่อเราแบ่งปันความเจ็บปวด น้ำหนักของมันจะเบาลง และเมื่อเราได้ยินเรื่องราวของคนอื่นที่เคยผ่านความยากลำบาก เราจะรู้ว่าเราไม่ได้เดินทางคนเดียว บางครั้ง การช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังประสบปัญหา ก็เป็นวิธีรักษาใจของเราเอง เมื่อเราให้ความรัก ความเมตตา และความหวังแก่คนอื่น สิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาเราด้วย เหมือนกับแสง flashlight ที่ส่องไปข้างหน้า มันจะสะท้อนกลับมาทำให้เราเห็นทางเดินของเราเองชัดเจนขึ้น บทที่ 5 การค้นหาความหมายใหม่ ช่วงเวลาที่ยากลำบากมักจะทำให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับประพูดของชีวิต สิ่งที่เราเคยคิดว่าสำคัญอาจดูไร้ความหมาย และสิ่งที่เราเคยมองข้ามอาจกลับกลายเป็นขุมทรัพย์ที่แท้จริง ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ในสิ่งใหญ่โตเสมอไป บางครั้งมันอยู่ในรอยยิ้มของเด็กเล็กที่เราเจอบนถนน ในเสียงเพลงที่ทำให้เราหยุดฟัง ในหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองของเรา หรือในการสนทนาสั้นๆ กับคนแปลกหน้าที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น การค้นหาความหมายใหม่ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต แต่อาจเป็นการเปลี่ยนมุมมองในการดูสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว บางทีงานที่เราทำอยู่นั้น อาจไม่ใช่ความฝันที่ใหญ่โต แต่มันให้โอกาสเราได้ช่วยเหลือคนอื่น ครอบครัวที่เราต้องดูแลอาจเป็นความท้าทาย แต่มันก็เป็นแหล่งของความรักที่บริสุทธิ์ บทที่ 6 เส้นทางสู่การเยียวยา เยียวยาไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทาง มันไม่ได้เกิดขึ้นในพริบตา แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ความอดทน และความเมตตากรุณาต่อตัวเอง ขั้นตอนแรกคือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องชอบหรือเห็นด้วยกับมัน แค่ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตเรา จากนั้นคือการให้อภัยกับตัวเอง หยุดตั้งคำถามว่า ถ้า หรือ น่าจะ เพราะอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนได้คือวิธีที่เราเดินต่อไปข้างหน้า การดูแลตัวเองในทุกมิติเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับให้เพียงพอ การทำสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความหรูหรา แต่เป็นความจำเป็นพื้นฐานในการสร้างพลังกายและใจ บทที่ 7 ความหวังที่ไม่มีวันดับ ความหวังไม่ใช่ความรู้สึกที่เราต้องรอให้มันมาหา แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ ทุกวัน ทุกช่วงเวลา แม้ในวันที่ฟ้าครึ้ง เรายังคงสามารถเลือกที่จะเชื่อว่า พรุ่งนี้อาจจะดีกว่า ความหวังไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธความจริงหรือคิดบวกเกินไป แต่หมายถึงการเชื่อว่า เราสามารถเรียนรู้ เติบโต และปรับตัวได้ไม่ว่าจะเผชิญกับอะไร เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่แตกงอกได้แม้ในหิน ใจของเราก็มีพลังในการเติบโตแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ลองมองดูผึ้งน้อยที่บินไปมาระหว่างดอกไม้ มันไม่ได้หยุดคิดว่าตัวเองเล็กเกินไปที่จะทำอะไรได้ มันแค่ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความมุ่งมั่น และในที่สุดก็สร้างผลผลิตที่หวานหอมให้กับโลก เราก็เช่นกัน แม้จะรู้สึกเล็กและอ่อนแอ แต่เราก็มีความสามารถในการสร้างสิ่งดีงามให้กับตัวเองและคนรอบข้าง สุดท้าย ชีวิตไม่เคยสัญญาว่าจะง่าย แต่มันสัญญาว่าจะคุ้มค่า ทุกน้ำตาที่ไหล ทุกความเจ็บปวดที่เราผ่าน และทุกความเหนื่อยล้าที่เราแบกรับ ล้วนเป็นเครื่องมือที่หล่อหลอมให้เราเป็นคนที่เข้มแข็ง มีเมตตา และเข้าใจความหมายของความสุขอย่างแท้จริง จงจำไว้ว่า ความมืดที่ท่วมท้นที่สุด มักจะเกิดก่อนรุ่งอรุณ ดวงอาทิตย์ที่ส่งแสงเข้ามาทางหน้าต่างของคุณในตอนเช้า ไม่ได้ลืมคุณไปไหนเลย มันแค่รอให้คุณพร้อมที่จะเปิดผ้าม่านเท่านั้น วันนี้ ณ วินาทีนี้ คุณยังคงหายใจอยู่ ยังคงมีใจที่เต้น ยังคงมีพลังที่จะลุกขึ้นยืน ยังคงมีโอกาสที่จะเขียนบทใหม่ของเรื่องราวชีวิต และที่สำคัญที่สุด คุณยังคงมีความสามารถในการรัก การให้ และการรับความสุข ดังนั้น จงให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง จงให้ชีวิตอีกครั้ง เพราะเรื่องราวที่ดีที่สุดของคุณอาจยังไม่ได้เริ่มต้นเลย